อันนี้
โอ้โหไปถึงวันนี้ชาวบ้านหลายคนนะถึงขั้นไปถึงพี่
โดนกระสือสวบอีกรอบหนึ่ง
ซื้อมาเลยไม่ได้ใช้
แบงค์นะ แล้วเอาสมุนไพร3ชนิด มาผสมมาประกอบเป็นยากันนะ
โอ้ย
มีพริกไทยดำ
ค่ะ
นี่ที่กระบี่นะตำกันอยู่นี่เห็นไหม
ยากเกิน
พริกไทยดำแล้วก็ดีปลี
เลิกเลิก
ดีปลีเป็นสมุนไพรมันจะคล้ายๆพริกอ่ะ
โอ้นี่ตำกันใหญ่เลย
นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแห้วหมู
แห้วหมู
แห้วหมูเนี่ยชาวบ้านบางทีเรียกหญ้าแห้วหมู
เลิกเลิกนะ
อ่าค่ะ
มีพืช
คือจริงๆถ้าเอาจากชื่อที่เคยได้ยินเนี่ยมันก็พอรู้เนาะว่ามีสรรพคุณเป็นเหมือนพวกยาสมุนไพร
ไม่ใช่สาว เราจะโดนทำ
ใช่แล้วเผ็ดร้อนทั้งนั้นนะ
อ่า
พริกไทยดำดีปลีนี่เผ็ดร้อนแห้วหมูจะเฟื่อนๆหน่อย
ค่ะ
นี่ฮะเอามาผสมกันตำให้ละเอียดนะ แล้วระหว่างตำไปก็ท่องบทสวด สักกัตวาไปด้วย
สักกัตวาอันนี้
ไม่โดนบรรลุ
ใช่ ก็เป็นคาถาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
คืออันนี้เป็นคาถา
ตามตำราบอกเป็นคาถาพระพุทธเจ้า
อ๋อเออเลยว่าจะถามว่าพระต้องสวดอยู่แล้วไหมหรือว่า
ใช่เป็นคาถาโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
นะฮะแล้วก็นี่ฮะมันจะเผ็ดมันจะร้อนฮะ แล้วก็เฟื่อนๆหน่อยเขาก็จะมาผสมกับน้ำผึ้งกินก็ได้ อันนี้ที่สวนนะ มันก็ ร้อนมาก ของโรค เรื่องนี้เป็น
เข้ามากระสือใจมันเป็นอยู่ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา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 
มันก็คือพืชสมุนไพร
มาเข้ามา
เป็นเชื้อของ
แล้ว เอ้าหายไปแล้ว
วิธีอย่างเด็ดขาดเนี่ย
เขาไปดูหรอพอแล้วแล้วก็ส่งไปให้แล้ว
ที่มีส่วนผสม 3ชนิดนี้นะ คือผู้หญิงตั้งครรภ์และผู้ที่กินยาละลายลิ่มเลือด
อืม
พริกไทยดีปลีแล้วก็ หมู ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปที่ อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะฮะ
เสียงดัง
นี่ พอไปถึงวัดก็ต้องลองหน่อยละนะยาผีบอกนะฮะสมุนไพร3ชนิดของหลวงพี่แบงค์ แล้วก็ท่องบทสวดคาถาด้วย นี่แกลองทำมานะ ผสมให้ นะ แล้วก็ ใส่น้ำผึ้ง
เอาไปแล้ว
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะให้เข้ากัน
เราจะขึ้นไป
แล้วก็ลองกินดูนะครับ ออสซี่บอกรสชาติจะเผ็ดร้อนนะเผ็ดร้อนจากพริกไทยแล้วก็ดีปลี
ค่ะ
แต่มีรสหวานจากน้ำผึ้ง แล้วก็เฟื่อนๆจากแห้วหมูหน่อย ถามว่ากินแล้วเป็นยังไงต่อ ออสซี่บอก ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันรู้สึกร้อนตั้งแต่ช่วงหน้าอก ลงไปถึงภายในช่องท้อง มันร้อนไปหมดนะฮะ หลวงพี่แบงค์บอกว่าหลวงพี่แบงค์บวชมา14 พรรษาแล้ว เมื่อปี 63 เนี่ยตอนนั้นป่วยหลายโรคมากไขมันพอกตับด้วยไตรกลีเซอไรด์ด้วย
ห้องเด็กไม่มี
น้ำหนักตัวก็โอ้โหหนักไปถึง114 กิโลกรัม ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลไปหาหมออาการก็มีแต่ทรงตัวไม่ได้ดีขึ้น จนพฤศจิกายน 67 จำได้ตอนนั้นจำวัดอยู่ในกุฏินอนอยู่นะฮะ จู่ๆหลวงพี่แบงค์บอกฝัน มีผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งมาเข้าฝัน
ค่ะ
แล้วเอาสมุนไพร3ชนิดนี้เนี่ยมาให้
อืม
พริกไทยดีปลีแห้วหมูยื่นใส่มืออาตมาเลยหลวงพี่แบงค์บอก
ยื่นใส่เลยในฝันใช่ไหมคะ
ในฝัน แล้วบอกวิธีทำด้วย แล้วบอกขณะทำเนี่ยต้องท่องบทสวดสักกัตวาไปด้วย และต้องทำเนี่ยในวันเสาร์เท่านั้น ต้องปรุงยาในวันเสาร์เท่านั้น
ตาย
นี่ หลังจากนั้นก็สะดุ้งตื่น พอตื่นมาก็ลองไปหาข้อมูลนะว่าเอ๊ะ
ทุกวัน
สิ่งต่างๆที่ชายคนนี้ชายแก่คนนี้ยัดใส่มือมาเนี่ยอย่างพริกไทยรู้จักอยู่แล้วดีปลีรู้จักอยู่แล้ว
ค่ะ
แห้วหมูอย่างเงี้ยรู้จักแหละแต่มันมีสรรพคุณอะไรพอไปดูข้อมูลพบว่าแห้วหมูเนี่ยมีสรรพคุณใช้ขับลมแก้ความผิดปกติในระบบทางเดินอาหารเป็นหนึ่งในตำราตำรับยาอายุรเวทของอินเดียด้วย ดีปลีนี่มีสรรพคุณ ลมบำรุง ช่วยแก้ท้องผูก คนธาตุไม่ปกติ พริกไทยนะมีสรรพคุณเป็นยาล้างลำไส้ช่วยเกี่ยวกับระบบย่อยขับพยาธิแก้จุกเสียดท้องอืดท้องเฟ้อ หลวงพี่แบงค์บอกก็ปรุงยานี้ไป4 เดือน โรคประจำตัวที่เป็นอยู่หายเป็นปลิดทิ้ง
หายเป็นปลิดทิ้งเลยเหรอคะ
เอาขึ้นข้อความหน่อยขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ
อันนี้ต้องขึ้นแล้วล่ะค่ะเพราะว่า
ขึ้นให้ตลอดเลยนะ
เออ
ดูสิ พอไปตรวจโรงพยาบาลผลทุกอย่างออกมาดีหมด
ถึงยัง
จริงเหรอหลวงพี่
แผ่นสุดท้าย
อืม
แผ่น
น้ำหนักเกินถึง120 กิโล นี่
ผอมเลย
เหลือแค่60 กิโลกรัม
อืม
อ้าวซ้ายมือนั่นรูปสมัยท่านยัง
ไขมันพอกตับ
124 กิโลกรัมยังอ้วนๆอยู่ นี่ตอนนี้
ท่านคุมอย่างอื่นด้วยป่ะการกินนะเพราะว่าพอกินพริกไทยกินอะไรไปมัน burn หรือเปล่า
ไม่ไหวแล้ว ไหวรอดหนีป๊อก
ตอนนั้น
ไม่น่าได้
เออ
ปกติพระท่านก็ไม่รู้ที่วัดนี้ฉันวันละกี่มื้อนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยอย่างมากก็2มื้อ
ไม่ไหวหรอก ไม่ได้เลยการเรียนไม่ได้เที่ยวแล้วจบ
ตอนที่ป่วยไขมันพอกตับตอนนั้นก็คือบวชแล้วเหมือนกันไหมคะ
เพราะว่า
ที่แรกเนี่ย
อ๋อ
บวชแล้ว
ฉันนึกว่ามันเป็นพลาสติกธรรมดาเอ
นี่นะ ฉันแต่ยาไม่
มันที่
้ย
ให้ฉันอย่างอื่นเลย
เจ็บด้วยนะครับ
เออไม่แน่ใจคือแต่ถ้าเกิด
มันเป็น
ยังไงก็ขอให้บอก
หาน้องเรียน
วัสดุอย่างด
ถ้าสมมติบอกว่า
อะไร
ี
อุ้ยมันรักษาได้
มาได้
แล้วเธอดูหรือยังเธอคุยกับใครหรือยัง
หายขาดแล้วมันดีจริงๆอยากให้เอาสูตรเนี้ย
นะ
ไปแบบ
เธอคุยกับใครหรือยัง
ไปให้กับ
เรียนไม่ได้
เราจะไปคุยกับใครเขาที่ได้รับ
แพทยสภาไปให้แบบพวก
หรือจะเรียน
จะไปคุย
แพทย์
ปสอง
ทำไม
แผนไทยโบราณอะไรเงี้ยเผื่อมันเป็นสูตรยาที่
เรียนหา
สืบราคาก็ให้ผู้
มันช่วยเหลือคนได้ก็เอา
ที่อะไรบอกไม่ให้เรียน
จัดการบางสั่งแล้ว
เอาไปทำอะไรให้มันเป็นกิจลักษณะไปเลย
กลัวเรียน
มันจะได้ไม่ได้เป็นแค่แบบยาผีบอกหรือว่าแค่ปากต่อปาก
ง่ายจังเห็นไหม
เท่าไหร่ก็ต้องใส่
มันจะได้มีการพิสูจน์
รัฐศาสตร์
แล้วถ้างั้นน้ำก็สาดเข้าไปในห้องเครื่องเลย
เนาะคนจะได้แบบเชื่อมั่น
เอาเหตุผลทำไมต้องให้ปรุงยาแต่วันเสาร์อ่ะ
เอออันนี้งง
อันนี้หลวงพี่แบงค์ก็บอกในฝันชายแก่คนนั้นบอกนะแต่หลวงพี่แบงค์บอกก็ดีเหมือนกันมันจะ
ไม่ จริง เจอห้องหนึ่งจุดพอเนาะ
ได้ทำวันง่าย
เขาดีทาย
เราจะทำกันช่วงเย็นด้วยเพราะว่ายาเนี่ยมีฤทธิ์ร้อน
ดีทาย
ทำกลางวันมันจะร้อนนะทำช่วงเย็นดีกว่าตำกันสบายดี
ให้เทอมเดียว ให้เทอมเดียวเทอมเดียวให้เทอมเดียว
หลังจากชาวบ้านรู้เรื่องก็มาขอสูตรนะก็แจกให้ฟรี สูตรยาสมุนไพรนี้เนี่ยหลวงพี่แบงค์บอกไม่อยากให้
โอ้
ให้เรียกว่ายาพระบอก
อ้าวท่านเดี๋ยวผีมาหานะ
ไม่ใช่
ท่าน
เล่นใหม่
ยาผีบอก
ท่านเคลมนะท่านเคลมแล้วคุณลุงในฝันล่ะ
หลวงพี่แบงค์จะเคลมเองอย่างนี้เหรอ
เออแล้วคุณลุงในฝันยังไงอ่ะ
เดี๋ยวชายแก่คนนั้นจะมา
เออจะมาทวงหรือเปล่า
จะจดลิขสิทธิ์ไว้หรือเปล่านี่เอาเป็นว่าหลวงพี่แบงค์บอกเรียกยาพระบอกดีกว่า และอาตมาไม่เคยบอกว่าเป็นยารักษาโรคนะ เดี๋ยวสาธารณสุขจะเข้าใจผิด นะทางสาธารณสุขเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะมาตรวจสอบสนับสนุนให้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วย ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งโดนคุณไสยในภาพในกล้องวงจรปิดอ่ะ
ค่ะ
แล้วมากินยาสมุนไพรของหลวงพี่แบงค์เนี่ยยาพระบอกเนี่ย คือทางหลวงพี่แบงค์บอกเชื่อว่าเป็นเพราะว่าเขาสวดมนต์ไหว้พระ ไม่ได้หายเพราะยาพระบอกหรอก นะจะแบบมาเข้าวัดแล้วสวดมนต์ไหว้พระมากกว่า
ไม่สามารถได้จะ
จากนั้นก็
มันไม่เรียน
เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็แนะนำให้ไปกราบไหว้
เอาไปมาก็
หลวงพ่อดวงดีเป็นพระประจำวัดคลองมน
จะเรียน
เป็นพระพุทธรูปแล้วก็บนบานด้วยเพิ่มด้วยความเชื่อ เพื่อที่จะได้
หาใช่ไหม
ปี64เนี่ยลูกสาวแพ้คีโมต้องหยุดให้คีโม จน10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา68มาป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบอีก
อืม
จบ
พอรู้เรื่อง
ครับ
ยาผีบอกของหลวงพี่แบงค์
บาย